อ่ะสวัสดีครับผมอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมTOM SURVIVORครับมาเนี่ย มื้อนี้มาขายผ้าครับอีกตลาดหนึ่งเด้อมา ตลาดนัดเรือบินครับ แดดฮ้อนก็ฮ้อน ตลาดเขาเปิดใหม่ครับ เขากำลังเอาของมาตั้งอันนี้ขนาดขนาดนี้สี่โมงครึ่งเลยเด้อครับ เบิ่งบรรยากาศ ยังแดดยังฮ้อนวือวืออยู่ครับโอ้ยห่มกับบ่มีพี่น้อง เอาหน้าใส่แดดกันเลยทีเดียว
เออ
นี่ครับ
เขาแพงอะเด็กก็เลยวางเลย
นี่
มีกล้องไหมครับในติด
อ่ามีมีมีครับสักครู่นะครับ
เดี๋ยวนี้ เอานี้ก่อนก็ได้
ครับมีมีมีอยู่ครับอยู่ผมหากล้องผมอยู่ไหน เอ็นถุงถุงถุงนั่นใช่ไหม มันจะมีกล้อง กล้อง
โชว์
มีปิดยังไงวะเนี่ย
ดูใหม่ดูใหม่
เอาเลย
วิ่งไปดูร้านด้วย
นี่พ่อ
ครับ
นี่พ่อ
ครับครับครับ เช้า ไปขายอยู่อีกตลาดนึงเขาเหมาไปแล้ว
หลวงพ่อพัด
อ่าครับ
ชนะจน ทิชชู่อยู่ไหน
เท่าไหร่เหรียญเนี้ย
ตัวไปสามร้อยครับ
อืม เดี๋ยวดูกัน
ครับผมครับสามใบครับ
ดูไข่ไหม
ไข่ ร้อยเดียวครับไข่
ที่เป็นเหรียญ อืม
มีเดทไหมคะ
อันนี้ยี่สิบบาท
อืม
อันนี้ยี่สิบ อันนี้ก็ห้าสิบ อันนี้ห้าสิบ อันนี้แล้วแต่ มันจะเอา เอานี่ไปบังอย่างเงี้ย
อะไร
มันจะล่มพอดีเลย
เอาอะไรไป
นะ
สองร้อยบาท
แกเอาทิชชู่ไปไหนอะ ไม่ใช่มันมีแต่ทิชชู่เปียก ทิชชู่ห่อใหม่ที่เอาใส่มา
แกไม่ใช่เหรอเป็นคนเก็บ
บ้า
บ้ามึงเหรอเป็นคนเก็บ
ว่าได้ดึงออก ไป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 เบื้องฟ้าน้ำเพลิน
เอาแต่
พูดทั่วทุเรียนเนี่ยเลย นิดเดียว นี่หูทวด
ดูสารพัดเลย
สี่สิบบาท
ซื้อให้หนูดิ มีแบบไหมอะ
แหมเพิ่น
ที่แบบนี้สวยอะ ดิ
แหวนแหวนเงินนะครับชุบชุบไอชุบทองเค
สวยนะเนี่ยหูทวดเนี่ย
ทองไอเพชรรัสเซียด้วยนั่นน่ะ
เล็กดีเงี้ย
ไม่ได้
อืม
ใส่ไม่ได้ แต่ได้นี้ไป
ทำไม
แหวนสวยเนี่ย แต่มันเล็ก
แหวนอะไร
ดูดิ
อ๋อ
ทีเด็ดเพชรรัสเซีย
เล็กอะ
โอ้แดดลมล้มตกแล้วครับเด็กน้อยก็เริ่มมาเล่นของเล่นละคน ไงง่องอยู่คน โอ้ บรรยากาศครับ คนกำลังเริ่มมาแล้วครับแต่ว่าแดดก็ยังร้อนอยู่คือเก่าครับบ่มีโฮมให้เลยครับโอ้ งานหยาบเลยกันเลยทีเดียว วางแล้วครับ มาเบิ่งมื้อนี้เราจะได้จักบาท <laughs> ค่ำแล้วครับผม โอ้ยยังไม่มีผู้ใดมาเปิดจักปีเลยครับมัน <laughs> ไม่เอาบ่บ่คือนะบ่คือตอนที่ไปอั่นอ่าอยู่ เอซีสายใต้นะครับเนาะ คือว่าหม้องนี้บ่เหมาะกับการมานั่งขายผ้าครับ เพราะว่าสิมีแต่คนมาซื้อของอยู่ของกินครับ ของใช้มากกว่าครับเซียนพระแถวนี้บ่ค่อยมี มื้อนี้ก็คือบ่ทันได้เปิดบิลนี่เลยนะครับจนฮอดค่ำเลยนะ เดี๋ยวอีกหน่อยว่าสิพาย่าง เลาะเบิ่งครับว่ามีหยังกินนะครับ พาไปเบิ่งไปกันตอนนี้ ได้แล้วครับนี่ ได้น้ำแล้ว เดี๋ยวลอง โอ้
สามร้อยกว่าบาท
โอ้ร้านนางชิวก็มีครับหมูกระทะครับขอท่าแล้วครับเดี๋ยวขอท่า โอ้ผัดหมี่ครับ เอาปะ วันนี้ปุ๊บไปทางไป หาดูของกินก่อน โอ้จุ่ม โอ้น่ากินหลายๆครับ ทุเรียนไหม ไม่มีตังค์ ฮะ น่าอยู่ฝั่งนู้นเปล่า
ไหน คนเล็กน้องนุ่น ไหน น้องนุ่นที่เรียนภูเจริญน่ะ
อืม ครับอีกฝั่งหนึ่งครับตลาดนัดเรือบินอีกฝั่งหนึ่ง อ่ามันอีกฝั่งหนึ่งครับ ตลาดนัดเรือบินเพิ่นมีสองฝั่งเลยเนาะฝั่ง เขาท่าครับมันอีกอันนี้ยางมาอีกฝั่งหนึ่งมาเบิ่ง ฝั่งนี้ก็สิขายของกินเสื้อผ้าคือกัน หอมเลยวะ หอมมาก นะครับ ครับ ครับ ข้าวเหนียวห่อหนึ่งก็ได้ครับ ขอบคุณมากครับ ครับผมครับขอบคุณครับ ไป พอมีคนส่องอยู่ ก็ครับ ขอบคุณ อืม ขอบคุณครับ อ่ะเนาะ
บ่รู้ว่าราคาจักบาท
โอ้เขามีไฟฮะแอมแปะเขา <laughs> มาแล้วก็แอมแปะไฟเขาแหละ
ต้องแปลเขา
<laughs> หลังที่มาลงยกมืออยู่เนาะ ได้บ่ได้มันก็ต้องนั่นแหละเพราะผ้าของก็ดีอยู่ผ้า ตั้งแต่กูเบิ่งมาเนี่ยผ้ากูดีกว่าของไอ้หลายคนด้วยนะ พอได้อยู่ พอได้อยู่เว้ย พอได้อยู่พอได้อยู่ กูจะขายองค์ละห้าสิบบาทเนาะ ถ้าดีๆนั่นนะ อ่าครับผมก็คือ เดี๋ยวเวลาเก็บเก็บของกลับแล้วนะครับ ก็คือมื้อนี้อยากบอกแล้วว่า <laughs> เฟลครับ บ่ได้จักบาท ก็คือว่าตลาดหม้องนี้บ่แม่นอ่าบ่แม่นบ่แม่นจุดที่เขาที่มาขายพระนะครับนะ เขาอาจจะเป็นพวกของอยู่ของกินครับ ของอยู่ของกินขายดีครับ แต่สำหรับมื้อนี้ก็ปิดกิจคลิปไว้แค่นี้นะครับเด้อครับ เมื่อเดี๋ยวมือมื้อหน้าเขาสิไปใส่กันเดี๋ยว มาว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวคลิปหน้าสิไปตลาดตลาดลงสีครับ เดี๋ยว ขอมาเบิ่งกันสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับ จดจวด